สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยสุนทุนเยอะครับ นี่มาดูลูกน้องครับ เนี่ยทั้งที่เห็นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ขับลงเลยครับ เนี่ยทางแห้งไม่ไปกลับรถ ขับลงเฉยเลย ฝนตกเมื่อวานครับนี่ แต่วันนี้ผมก็วิ่งนะครับ ยังวิ่งได้กันอยู่ เนี่ยไปไม่รอดครับ ไปไม่รอด ไม่ดิ้น ให้อยู่ตรงนี้แหละครับนี่ทั้งวันนี้แหละ ขับรถ ไม่มีไหวพริบ ทั้งที่เห็นน้ำนะครับ นี่น้ำอยู่นี่ เนี่ยหักตรงไปเนี่ย ฝนก็ตกก็เปียกแต่ดินข้างบนนะครับนี่ขนาดตกหนักนะครับ นี่น้ำขังหมดเลย ตรงนี้น้ำขัง แต่ว่าดูขุดไปครับนี่ ไปไม่ถึงกี่เซนเองครับ ดินแข็งปึ๊กคืนเลย นี่พอดีเลยครับนี่ ตักไม่มีฝุ่น ตกมานี่ ถ้าวันนี้ตกมาอีกก็จบข่าวนะครับ แต่ว่าถ้าตกแค่นี้ก็สบายเลยครับ วิ่งดินกันสบายเลย อันนี้เสี่ยคริสครับ ขับเจ้าทีเด็ดเรา ส่วนเจ้าสออดพัฒนาเบอร์ 2 ก็เอาไปส่งให้จารย์ก๊อฟแล้ว เนี่ยดูครับ คนขับแมคโครก็ เห็นสภาพนี้แล้วยังยกดินรออีกนะ แต่ละเช้านะครับ กว่าจะลงตัว ถ้าปล่อยให้ทำงานเองนะครับ วันหนึ่ง กว่าจะได้ตักดิน กว่าจะได้วิ่งกันก็เสร็จเลย การทำงานนะครับ ต้องใช้ไหวพริบนะครับ ในการวางแผนดูงาน ดูให้ออก ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาพากันอยู่คุยกัน ลองแลงลองแลง เพราะงานแบบนี้เราต้องรีบเร่งนะครับ ไม่ใช่ว่า ต้องรีบเร่งกัน ถ้าทำเวลาต้องทำเวลา ถ้ามัวแต่อืดอาดโอดเอดนี่ก็ วันหนึ่งก็ได้ไม่กี่เที่ยว บางทีหน้าฝนอย่างนี้ด้วยก็ถ้าฝนตกมาเราก็เสียเวลาเสียโอกาสอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเร่งกันหน่อยครับ บางทีจะคอยให้เราอยู่คอยบอกคอยสอนตลอดมันก็ไม่ได้นะครับ บางทีผมก็ต้องวิ่งดูงานนะครับ วิ่งดูงานวิ่ง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ต้องกำกับเองหมดยิ่งมีสองคันแล้วนี่ก็ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยครับแต่ก็สนุกกับงานครับ นี่ก็ เปิดได้แล้วทีนี้ก็วิ่งกันอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยรถดำนะครับรถดำเนี่ย หาแต่งานทำครับแต่เวลามีงานให้ทำ คันหนึ่งก็ไปถ่ายมันเครื่อง บางทีก็ติดธุระไปโน่นไปนี่นะครับ ทั้งที่รู้อยู่ว่างานดิน ช่วงนี้มันมีไม่กี่วันหรอก ถ้ารถวิ่งเราก็ต้องวิ่งก่อนนะครับธุระอย่างอื่นถ้าพอหลีกเลี่ยงได้ก่อนเราก็หลีกเลี่ยงก่อน อย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่วงที่รถว่างเราค่อยไปเปลี่ยนถ่ายนะครับ ไม่ใช่ว่ารถ เขาลงงานเราวิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จ ทางนี้เขาวิ่งหมดงานก่อนแล้ว นี่มันเสียโอกาสมากเสีย นี่วิ่งมาเพิ่งมา3 คันครับนี่ เวลาก็ 4-5 โมงนะ3 โมงกว่าแล้วมั้งนี่ เพิ่งได้คนละเที่ยว2 เที่ยวนี่ แมคโครต้องจอดรอครับนี่จอดรอ การที่มีรถดำนะครับรถดำ เราต้องรู้จักเวลา นะครับ คำนวณเวลาให้ถูก ตอนเช้าต้องเช็คกับแมคโครนะครับ เช็คกับเถ้าแก่ ว่ามีงานวิ่งตรงไหนบ้างครับต้องโทรมาถามบ้างนะครับ ต้องเช็คตลอด มีงานวิ่งตรงไหนครับ พอเรารู้ที่หมายแล้วเราก็ต้องเตรียมรถให้พร้อมนะครับ ตอนเช้าก็ลุกมาแต่เช้า เพราะว่าที่บ่อเขาก็มีข้าวให้กินนะครับ มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น มีให้กินหมดเลย เราแค่ เตรียมความพร้อมตัวเองแค่นั้นเองนอกนั้นก็ อยู่ที่เถ้าแก่แมคโครหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นข้าวปลา นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน เนี่ยเขาเตรียมให้เราหมดแล้ว เหลือแต่ตัวเรานะครับคนขับรถดำ อย่างรถบริษัทเขาก็อยู่กับทีมงานอยู่แล้วเขาก็เตรียม เขาก็ วิ่งได้แหละอย่างรถร่วมนะครับรถที่เป็นเจ้าของตัวเอง ขับเองหรือว่าเถ้าแก่อื่นเขาจ้างมาขับ เราต้องดูนะครับดูเวลาให้มันดี มันเสียโอกาสครับนี่ เนี่ยแมคโคร standby รออย่างนี้แหละ ทั้งที่นะครับทั้งที่เราก็ บอกกันอยู่แล้วว่าพรุ่งนี้วิ่งดินนะครับวิ่งดิน ผมจะลุกเช็คลูกน้องตั้งแต่ตี 4 ตี 5ผมจะบอกเลยว่าวิ่งดินนะครับวิ่งจากนี้ไปโน่น รถแมคโครไปบ่อไหนเราต้องบอกกันเรียบร้อย อันนี้ขนาดบอกนะครับนี่เพิ่งมา3 คัน พอโทรไปอีกทีบอกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อีกคันหนึ่งยังไม่มาอยู่บ่ออีกบ่อหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็ติดธุระ ถ้าบอกกันตั้งแต่ ช่วงเย็นนะครับเช็คกันช่วงเย็นแล้วก็บอกว่าวันนี้ผมไม่ได้มาครับ ผมต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมต้องอะไรบอกมา ผมก็จะต้องเช็คหารถคันอื่น เพราะช่วงนี้รถดำจอดเยอะครับ มีคนมาโทรมาขอวิ่งเยอะนะครับ แต่เราสงวนสิทธิ์คน รถดำนะครับ ที่เคยวิ่งด้วยกันตั้งแต่หน้าแล้งมานะครับ สงวนสิทธิ์ให้ จะประคับประคองกันนะครับ มีงานก็แบ่งกันวิ่งไปให้แต่อยู่รอดกันไป แต่ละฤดูกาล เนี่ยจอดรอครับ แทนที่จะตักใส่ตักใส่นะครับ วันหนึ่ง เนี่ยเพอเพอนี่ ช่วงบ่ายฝนก็ตก ก็จบข่าวเลยทีนี้ เดี๋ยวต้องไปถามเสี่ยคริสก่อนครับ ว่าไงลูกน้อง มีมาไหม ถ้าไม่มีมาผมก็จะเรียกรถคันอื่นแล้วนะ คริส เฮ้ย ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยสุนทุนเยอะครับผม สวัสดีครับ